ถ้าในครอบครัวเนี่ยแม่ไม่มีความสุขสักคนนึงเนี่ยทั้งบ้านอาจจะไม่มีความสุขเลย สวัสดีค่ะ กนกทิพย์ ปริญญานุสสรณ์หรือเล็กนะคะปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท Nestle ในตำแหน่งงาน Nutrition Health and Wellness ค่ะ อาจจะเหมือนกับหลายๆคนที่เวลาอยู่บ้าน work from home แล้วเกิดความเครียด จริงๆ คือนอกจากเครียดเรื่องงานแล้วเนี่ยก็คือเครียดกับการใช้ชีวิตกับคนในบ้านมากกว่า ที่เราต้องอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือลูกนะคะก็เป็นวิถีชีวิตที่ต้องปรับตัว คราวนี้การ work from home เองด้วยวิถีออนไลน์เนี่ยมันก็สร้างความเครียดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความเครียดมันเกิดสั่งสมเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆกันทุกวันเป็นเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยค่ะมันมันพอกพูนขึ้นมาในจิตใจโดยเราไม่รู้ตัว คือมารู้ตัวอีกทีหนึ่งอะรู้สึกตัวเองเลยอะว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายมากอะนิดเดียวกับเรื่องที่แต่ก่อนไม่หงุดหงิดก็หงุดหงิดเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันเป็นปัญหานะเพราะว่าเคยได้ยินมาว่าถ้าในครอบครัวเนี่ยแม่ไม่มีความสุขสักคนหนึ่งเนี่ยทั้งบ้านอ่ะจะไม่มีความสุขเลย จุดวิกฤตของเล็กเองเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องการทะเลาะกับลูกค่ะทะเลาะแบบทุกวันแล้วนอกจากทุกวันแล้วยังหลายเวลาต่อวันคือมันเพิ่มดีกรีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ความรุนแรงของการใช้คำพูดในการทะเลาะอ่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคราวนี้มันกระทบไปถึงสามีด้วยเพราะสามีรักทั้งเราแล้วก็รักทั้งลูกกลายเป็นเขาก็กลายเป็นอีกคนนึงซึ่งซึ่งอยู่ดีๆก็มาทำให้เขาเครียดไปด้วยบรรยากาศในบ้านเนี่ยมันก็เลยในแต่ละวันอ่ะจะมีโมเมนต์ของความเครียดอ่ะเพิ่มขึ้น ออพอเรามานั่งคิดดีๆอ่ะว่าคนที่จุดประกายความเครียดในทั้งหมดอ่ะคือตัวเราเองเพราะจากความหงุดหงิดขี้โมโหของเราเองความไม่อดทนของเราเองเราก็เลยคิดว่าถ้าถ้าเราปรับลูกไม่ได้เราก็ปรับตัวเราเองก่อนดีกว่าแล้วเราก็แก่กว่าเขาตั้งเยอะเขาเพิ่งมีประสบการณ์ในโลกไม่เยอะเองเพราะฉะนั้นแม่นี่แหละต้องเริ่มเปลี่ยนก่อนแล้วลูกก็จะเปลี่ยน เริ่มอันแรกที่เป็นที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ให้เล็กลุกขึ้นมาเลยอะคิดว่าเราจะเปลี่ยนเรื่องอารมณ์ก่อนการจัดการอารมณ์ของตัวเองก็เขียนลงไปในกระดาษเลยว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่เราจะจัดการเป็นอันดับหนึ่งแล้วมีความเชื่อว่าถ้าจัดการเรื่องนี้ได้อะเรื่องอื่นจะตามมาเองนะเอากระดาษแผ่นหนึ่งอะแล้วก็ไปนั่งไปนั่งสัมภาษณ์เหมือนเป็น interview สามีกับลูกแม่จะปรับในเรื่องการจัดการอารมณ์อะเลยอยากจะรู้ว่าปัจจุบันนี้พ่อกับลูกอะมองแม่ยังไงในเรื่องนี้ถ้ามีสกอร์เต็มสิบเนี่ยให้ให้คะแนนแม่เท่าไหร่ทำใจไม่คาดหวังไปตั้งแต่แรกเพราะว่าถ้าคาดหวังจะเสียใจมากนะคะเนื่องจากว่า คะแนนที่ได้จากลูกอะค่ะการจัดการอารมณ์ของเราเนี่ยลูกให้สามในสิบแล้วก็สามีให้หกในสิบ เราก็รู้สึกว่าอุ๊ย คะแนนต่ำเนาะแต่ไม่เซอร์ไพรส์เพราะเราก็รู้สึกก่อนหน้านี้แล้วว่าเราเครียดมากเออเราก็เลยบอกเขาว่าอ่ะตั้งแต่เนี้ยแม่จะเปลี่ยนนะก็ให้แนะนำว่าสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดที่แม่ทำคืออะไรแล้วก็สามีด้วยเช่นกันสิ่งที่ไม่ชอบให้เล็กทำมากที่สุดคืออะไรอ่ะเขาก็บอกมาพอบอกมาเสร็จเราก็บอกโอเค เราจะค่อยๆเปลี่ยนนะแต่ว่าต้องช่วยกัน ยากขั้นสุดค่ะเพราะว่า ไอ้สิ่งที่ทำให้เราโมโหอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือพฤติกรรมที่ไม่โอเคทั้งหลายของเขาซึ่งถ้าเราคิดแต่ในแง่หลักตรรกะว่าอ่ะลูกไม่ควรตื่นสายลูกไม่ควรปิดกล้องคุณครูไม่ควรส่งจดหมายมาเตือนอะไรเงี้ยไอ้คำว่าไม่ควรไม่ควรไม่ควรทั้งหลายอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราจี๊ดแล้วพอเราจี๊ดปุ๊บแต่ก่อนเราว่าเขาไปเลยว่าทำไมหนูทำแบบนี้ทำไมทำไมเยอะแยะแต่ว่าเราเราไม่ได้ฟังเขา พอมาฟังเขาแล้วอ่ะกลายเป็นบางทีเห็นใจด้วยซ้ำการฟังเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนมุมมองพอเราเปลี่ยนมุมมองได้ปุ๊บอ่ะอารมณ์เราก็จะเย็นลงแล้วก็ฟังมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ที่เล็กทำเลยอ่ะคือเรื่องการฝึกการฟังเนี่ยค่ะฟังแล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสวน ซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะคะกว่าที่เราจะไม่สวนน่ะเพราะว่าเราเป็นเวอร์ชันสวนมาตลอด ระยะเวลาเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะคะเพราะฉะนั้น พอพอเราฟังมากขึ้นนะคะมันเหมือนสมองมันก็ฉลาดพอเรา practice อันนี้ซ้ำๆบ่อยๆพฤติกรรมที่เราทำบ่อยๆอ่ะเหมือนสมอง register เราก็จะฟังได้ดีขึ้นว่าเวลาพูดมาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนสมองเตือนก่อนว่าฟัง อ่าเราก็จะฟังก่อนแล้วก็ค่อยโต้ตอบเนี่ยค่ะก็มีความเหนื่อยมากในการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง ผลลัพธ์เกินเกินคาดมากๆค่ะคือ ต้องบอกว่ามารู้ตัวอีกทีอ่ะคือมันมีความสุขไปแล้ว ไออารมณ์ที่หงุดหงิดอะไรเงี้ยเราไม่ได้มานั่ง track ทุกวันเนอะว่าอารมณ์ของเราเป็นยังไงแต่ว่ารู้สึกตัวอีกทีคือบรรยากาศความสุขของบ้านการมานั่งพร้อมกันสามคนแล้วก็การพูดคุยที่ไม่ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรเงี้ยมันอีกทีนึงคือ ผ่านไปสาม สามเดือนกว่าๆเนี่ยเรามารู้สึกตัวอีกทีนึงเฮ้ยครอบครัวเรามีความสุขแล้วคราวนี้ ก็เลยกลับไปนึกถึงว่าเฮ้ยวันนั้นเราสกอร์ไว้อะเราทำเราเราทำคะแนนไว้ใช่ไหมคะที่ลูกให้เรื่องการจัดการอารมณ์เราสามในสิบแล้วก็สามีของเราหกในสิบเราก็เลยอยากรู้ว่าเออเราผ่านมาสามเดือนกว่าเราเองอะรู้สึกว่าเรามีความสุขขึ้นแล้วสองคนที่เรารักเนี่ยเขารู้สึกไหมว่าบรรยากาศในบ้านมันดีขึ้นก็เลยไปถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ดีใจมากๆเพราะว่าลูกให้คะแนนจากสามมาเป็นหกตอนนี้แบบเป็นหกในสิบบอกว่า ก็คือในเรื่องที่เราโฟกัสนั่นแหละว่าแม่ฟังเขามากขึ้นแล้วก็แม่ไม่ไม่โมโห สวนหรือฉุนเฉียวง่ายแต่ก็ยังมีสิ่งที่แม่ต้องทำต่อมากกว่านี้นะเขาก็ห่วงเราว่าแม่ต้องให้ความสุขตัวเองบ้างแล้วแม่ก็จะแบบยิ้มมากขึ้นเครียดน้อยลงอะไรเงี้ยเขาก็มีให้คำแนะนำที่จะทำต่อให้ได้คะแนนมากกว่าหกขึ้นไปอีกนะในส่วนของสามีตอนแรกให้หกในสิบอ่าผ่านไปสามเดือนกว่าเขาก็ให้ขยับขึ้นเป็นเจ็ดในสิบเขาบอกจริงๆแล้วอ่ะในภาวะแม่ปกติอ่ะให้แปดเลยด้วยแปดในสิบเพราะว่าแม่โดยโดยธรรมชาติแล้วแม่เป็นคนอารมณ์ดีเออแต่เวลาเจอวิกฤตโดยเฉพาะวิกฤตกับลูกอ่ะแม่จะแปลงกายง่ายมากอ่าจากการแปลงกายแต่ก่อนที่ถี่อ่ะตอนนี้เขาเห็นได้น้อยลงยังมีอยู่บ้างแต่ว่าปริมาณน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดจนสังเกตได้ค่ะอันนี้มันก็ เป็น ของขวัญเหนือคำบรรยายแล้วค่ะความสุขของครอบครัวจากการเพียงแค่เราจัดการอารมณ์ของเราให้ได้ ไม่สวนทันทีแล้วก็ยิ้มให้บ่อยขึ้นอะไรพวกนี้มันก็เท่านี้เองอะ คือโค้ดของคำบางอย่างที่ถูกจริตกับเราอะเรียกว่าเป็นตัวกระตุ้นเล็กได้ค่อนข้างเยอะค่ะของเล็กจริงๆมีมีสองมีสองคำว่า อย่าด่วนตัดสินกับอีกอันหนึ่งอย่าคาดหวังคือถ้าลดความคาดหวังของเราว่าเอ้ยพรุ่งนี้โหยลูกจะกลับมาเป็นคนดีมีวินัยทุกอย่างพูดเพราะอะไรเงี้ยอันนี้คือความคาดหวังก็จะเป็นโค้ดคำที่เตือนตัวเองว่าอย่าคาดหวัง กับอีกอันหนึ่งก็คือฟังให้เข้าใจ ก่อนที่จะตัดสินใจ อันนี้จะเป็นตัวที่ที่เตือนตัวเองสองคำนี้ค่ะที่ทำให้เราค่อยๆปรับพฤติกรรมได้ตัวจุดประกายอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนคือตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วทำเอาเอาเล็กๆก่อนนะคะให้ทำได้อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่าอ่ะเราจะยิ้มตอนตื่นเช้าทุกวันเล็กเคยอันนี้ก็เป็นจริงๆเป็นเป้าหมายในอดีตที่เล็กเคยทำมาแล้วนะคะพอดีได้เคยฟัง เทปธรรมะชวนม่วนชื่นเนาะซีดีสมัยก่อนเป็นซีดีแล้วมีบทหนึ่งอ่ะที่เขาบอกว่าถ้าเราทำอะไรซ้ำๆทุกวันอ่ะมันจะกลายเป็นพฤติกรรม ถ้าจะให้แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เริ่มเลยอันแรกประเมินตัวเองก่อนว่าอะไรสำคัญกับชีวิตเรามากที่สุดที่เราอยากจะเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นด้านกายหรือใจก็ตามอันที่สองคือตั้งเป้าหมายเล็กๆที่เราจะทำได้แล้วเราก็จะจะ enjoy ไปกับ การเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเร็ววันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำซ้ำๆจากนั้นไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งเป้าหมายง่ายแล้วค่ะมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะสมองเราฉลาดมากนะคะมีศักยภาพสูงพอทำเป้าเล็กได้อะสมองก็จะ challenge แล้วบอกไม่พอต้องใหญ่ขึ้นสิต้องใหญ่ขึ้นสิแล้วจากนั้นน่ะคุณจะกลายเป็นคนใหม่โดยที่ไม่รู้ตัวจากการตั้งเป้าหมายซอยเล็กๆค่ะ
K O.